สวัสดีค่ะทุกคนเราจะมาเล่นเกมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย นี้นะคะก็จะเป็นเกมวิ่งนะคะ แล้วก็จะเอาดาวมา อันนี้พี่เคยเล่นมาแล้วนะคะ ก็มาตรงนี้ต่อเลย
จี ที นี่ไง จี ที แปดหก
ก็เราต้องไปทางนี้ก่อนนะคะ เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปอันนี้ เดี๋ยวตั้งหลักก่อน
ไม่ดี เป็นอะไรอ่ะ
ทุกคนคะเดี๋ยวเราไปร้านค้ากันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวหาก่อนไปไว้ไหนอีกเนี่ย ทางขึ้นร้านค้าเดี๋ยว ร้านค้า ร้านค้าน่าจะอยู่แถวนี้นะคะ เพราะว่ามันอยู่ตรงนี้ นี่ไงถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนร้านค้าเลยนะคะฮึบกระโดดไปเลย เดี๋ยวเราจะต้องไปที่ผลนะคะ อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวเอา black โบก่อนเลยนะคะ แล้วก็ค่อย pink เดี๋ยวทำไมกดบิง เป็น black ไม่ได้อะทุกคน เอาใหม่เอาใหม่ โอเค นี่ค่ะ ได้ใส่ black แล้วนะคะ ถ้าใส่ black เสร็จแล้วก็ค่อยใส่บิง pink pink ก็เราก็ใส่ไปแล้วเหมือนกันนะคะ งั้นเดี๋ยวครั้งหน้าเอาอย่างอื่นเลยแล้วกัน อยากรู้จังเลยอ่ะทุกคนได้ยินเสียงหรือเปล่า เอา เอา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  ไปเลยจ้า ไปเลยเลเวลขึ้นอีกแล้วอ่ะ เอา เราไปตรงนี้เลยยาฮู ไปที่ผลเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเอา blue เลยค่ะ blue bubble โอ้โห ต่อมาต้องเป็น K แล้วนะ ทุกคนมีตังพอกันหรือเปล่า เราขึ้นร้านค้ากันก่อน นี่ลืมไปลืมไป มันมีเป็นแบบโอ้โหเป็นเคแล้วนะทุกคน เอาอะไรเนี่ย เฮ้ยหวัดดีเพื่อน พี่อยากให้ปโนมาเล่นซ่อนแอบในแบบพี่ มันไม่ใช่แบบซ่อนแอบหรอกจริงๆแล้วนะ ตอนนี้นะคะก็จะต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันค่ะ